สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม Red เดินเข้าป่าครับ ก็วันนี้นะผมจะไปหาเห็ดโคนกับ น้องคนป่านะครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่พิชัยแล้วก็พี่แฝดครับผม
สวัสดีครับผมใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เรามาหาเห็ดกันนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่า เห็นชาวบ้านนะครับ ถือกันไปหลายถุงมากครับ ชาวบ้านในหมู่บ้านผมอะ ถือเห็ดกันไปเยอะมากครับ ผมก็เลยอยากจะมาดูครับว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่าใช่นะพี่นะ
มีหรือเปล่า ยุง
ยุงเยอะครับ แล้วก็ครับพี่พี่ได้ยินกันไหมจะมีเสียงคุยกันด้านล่างนะครับ เสียงคนหาหน่อไม้คนหาเห็ดนะ
ใช่เป็นปกติเนาะปกติเพราะว่าเป็นช่วงหน้าหน่อไม้
ก็ไม่ใช่ครับไม่ต้องแปลกใจกันนะครับผม นะก็โอเคครับพี่ๆก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ตามด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าผมแล้วก็น้องต้นมัน กับพี่ๆทั้งสองจะเจอเห็ดโคนกันหรือเปล่าครับผม
ไปดูพร้อมๆกันทุกคน
ไปลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับผมไปครับ
ทุกคนไป ก็กำลังเดินดูเห็ดโคนกันนะแล้วก็หน่อไม้ด้วยนะฮะ
นี่ล่าสุดเจอแล้วอันนี้เล็กเลย
ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ
ก็ปัจจัยหลักของผมนะครับคือ
อันนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ
หาเห็ดนะครับผม
แรงถ้าเจอเห็ดถือว่าเป็นบุญมากเลยนะ
ใช่
เหมือนเขาห่างกันหมดแล้วอ่ะ
ผมเน้นเห็ดครับพี่
คือเราไม่อยากไปป่าไกลมากคือเรากลัวกลับมาไม่ทันเวลาแล้วทุกคนแล้วกลัวฝนตก
เฮ้ย อันนี้มันภาษากะเหรี่ยงเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ไหมนะครับ
ช่วงนี้หน้าฝนด้วย อยู่ไม้เกลือวะ
นี่ครับเป็นตัวนี้
เฮ้ยตัวอะไรกัดเปล่า
กินได้
ไม่กัดพี่ต
ตัวมาเอาหัวบ้อง
อนเด็กผมชอบกินนะ
เฮ้ยมันกินได้เหรอ
มัน กินได้พี่
กินได้กินได้ตัวนี้อร่อยเลย
กรอบ
เอาไปทอดเหรอ
กรอบนะ
โยบ้อง
เฮ้ยน้องเจอหน่อไม้ทุกคนดู
ว่าบ่
เยอะ
เวอร์
น้องบอก
บู
บัง
น้องว่าพ่อกองคือ
บูบู เพิ่นนะเพิ่นนะสู้นะ
ผมบอกว่าน้องเอาเห็ดเป็นหลักครับตัวหลักคือเป็นเห็ดทุกคน
เอางี้ป่ะพี่แยกกันหาเห็ดไหมเพราะว่าเห็ดถ้าอยู่กันกระจุกเดียวเนี่ยหายากกว่าผมว่า
ใช่ไหม ต้องเดินแยกกันแล้วก็ดูไกลๆอย่างเงี้ย
ใช่ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะแยกหาเห็ดกันนะ
เอาคอทางไงนะ
โอเค
แล้วให้น้องไปกับใครอะ
เอา
น้องแยกใครน้องก็ไปกับเราเลย
ให้น้องก็แยกห่างๆคนละที่คนละที่มีนาเดอร์เคอร์นะลูกฮะ
เป็นแบบหน้ากระดานใช่ไหม
ก็บอกน้องว่าถ้าเจอเห็ดก็บอก
ตะโกนบอกกันนะหน่อยที่ยาวเขาที่บอกอะไรหน่อยที่อะ น้องบอกน้องรู้จัก
ใช่ไหม
น้องรู้จักนะน้องเคยเห็นแน่เลย
นี่ครับพี่เดี๋ยวผมก็จะปล่อยมันไปนะครับ นี่ไอตัวพวกนี้ชอบหากินหน่อไม้นะ
มีตัวเดียวเหรอ
มีเยอะพี่ส่วนมาก
มันหาช่วงหน่อไม้อะไร
ใช่ใช่มันชอบหน่อไม้
ไปทุกคนเราไปดู หาแล้วก็ ไปส่องเห็ดกันทุกคนว่าเจอ หรือเปล่า
เดินทางไกลแบบนี้นะครับหาเห็ดเจอ
อันนี้เหมือนมีรอยคนมาหาหน่อไม้เยอะมากเลย รอยหักหน่อไม้
ใช่ร้อยหาหน่อไม้แล้วก็เสี่ยงรถเสี่ยงราเยอะ คนน่าจะขับขึ้นเขาไปหาหน่อไม้แบกหน่อไม้กัน และไอ้เขาที่ขึ้นเนี่ยขึ้นยากมากพี่มันต้องเป็นวิบากนะครับ
กันนะ
พวกวิบากถึงจะขึ้นได้นะเพราะว่าหินเยอะแล้วก็ชัน
แล้วเนี่ย หน่อไม้เหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปแยกหาให้มันคนละที่กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยอยู่กันกระจุกเดียวเนี่ยก็จะเจอกันแค่กระจุกเดียวนะจะไม่เจอจุดอื่นๆนะครับ เจอเห็ดบ้าพี่
ไม่เจอแดง เจอหน่อไม้มากกว่า
น้องต้นไม้นะ
แกบอกแกไปหาข้างล่างอ่ะ
อ๋อไปหาข้างล่างนู้นเหรอ
แกจะดูไปเดินดูข้างล่างว่ามีหรือเปล่า
อ๋อ ผมย้ายโซนดีกว่าฝั่งนู้นก็ มีแต่หิน โซนนั้นแล้วก็สูงมากพี่ ผมอาจจะไม่ได้เดินขึ้นไป นะครับผม
ฝั่งนั้นฝั่งนู้นนะ
โน่นไปโซนนู้นดีกว่าพี่ลงไปข้างล่างผมว่าช่วงนั้น ช่วงที่เห็ดขึ้นปีที่แล้วผมเจอเยอะมาก
ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่โซนนู้นอ่ะ
คุณต้องหาให้ฝั่งนู้นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนเราจะย้ายไปฝั่งนู้นกันนะครับฝั่งนี้เป็นทางรกก็เป็นพวกผาหินมากกว่านะ
นี่ทางรกมากทุกคนผมก็เลยไม่ไปนะครับผม
เจอเห็ดมากกว่านี้
อ๋อนี่พี่ใหญ่ก็เอาหน่อไม้ด้วยเหรอ
อยากได้หน่อไม้ไปกิน
อ๋อ
ไปทำน้องกินยังไงผัดหน่อไม้เงี้ยกับมาม่าก็
อ๋อ
เฮ้ยเล็กไป
อร่อยนะ เล็กไปเหรอ
ใช่
อันนี้เล็กไปเหรอ
เราเท่านี้
อ๋อแต่ก็พูดถึงก็กินได้นะกินได้
อ๋อ ได้มันไปซอยเล็กๆกันซอยแบบทีอ่ะ
กินได้พูดถึงกินได้เหมือนกัน
ได้เขาดูหน่อยดิอ๋อวันนี้เหรอโอ้ยสวยวะ
ก็ประมาณนี้
เฮ้ยน้องไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
อ้าว
ว่า
ป่าที่นี่ก็ไม่ได้ไกลนะ ไม่น่าหลงหรอมั้ง
เฮ้ย
อะไร
มันเดินไปกับใครวะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย แดงตามไปดิ
เฮ้ยมันเสียงน้องเรียกเหรอ
ไม่รู้ ได้ยินเสียงน้องตะโกนอะ อะไรวะ
ว่า
ไม่เป็นไรพี่ไม่ไกลจากบ้านเรานะ
ไม่ไปไหนวะ
ใช่เลย
แต่ต้องระวังชาวบ้านที่คิดไม่ดีอะ
ใช่ที่เรา มาแย่งที่เขาหรือเปล่าเงี้ย
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
มาแย่งข้างหาน้องทุกคน
ได้ยินพี่
เหมือนน้องเรียกเราไม่แหละ
เฮ้ยไปดูดิจำดูดิไปดูดิ เฮ้ยน้องตะโกนเรียก เจอเห็นว่าอะไร
ป่าที่นี่ไม่ไกลนะเรามาหาเห็ดกันไม่ไกลนะแต่ว่า
ไม่ได้วะพี่แดงวันลื่น
โอ้
ของลื่นเจ็บไหม
โอ้เจ็บ ขากระเพกเลย
ลื่นจริงไหม
เนี่ยนะ
เร็ว
อะไร
เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันเรียกไงเมื่อกี้ได้ยินเสียงน้อง
ใช่เหรอ
แล้วน้องหายไปไหนอ่ะ
ตะโกนเรียกอะ
ผมได้ยินแต่ว่าตอนนี้ขาผมเจ็บมาก
เมื่อกี้เห็นแดงลื่นล้มไอ้ตรงหินเมื่อกี้อยู่
โหเดินไม่ไหว
ว่า เฮ้ยได้ยินเปล่า
เฮ้ย
วิ่งไปดูดิพี่วิ่งไปดูดิ
น้องตะโกนเรียกไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ยน้องเป็นไรวะ
เฮ้ยไอ้แดง
น้องเป็นไร
ไอ้ทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไรน้องวะ เฮ้ย โอ้โห
ถ่ายไม่ทันนะทุกคนเมื่อกี้ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะ
ดูดิ
มาแล้ว
ดบล้นเหรอ
มาอะไรอ่ะใช่อ่ะ
ไม่ดบล้นดบล้น
แบงค์เหมือนจะเอากระเป๋าน้อง
ใช่
ผมก็กำลังหาเหตุผมไม่รู้เรื่องเลย
ของหายหมดเลยอะตัง20ที่40ที่ให้เมื่อเช้าก็หายไปเลยอะ
เออถ้าที่คิดไปเช้าใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อไม่มีสักบาทเลยทีนี้
อ๋อโดนขโมยหมดเลย
ใช่
แค่นี้มันยังเอาอีกเหรอ
นี่ขนาดเด็กเนี่ย
ไม่รู้ เฮ้ย40 ก็เท่ากับ
ว่าเป็นเขา
4 โลนะหน่อไม้อะ
เออ
เขาไปขายโลละ10 บาท
เฮ้ยบางที่14 15 เลยนะ
ไม่มันแบบอันนี้เกินไปใกล้ใกล้ตัวเกินไปอันนี้อยู่แถวบ้านเราเองนะ
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะนี่ไงเนี่ย
อันนี้
ใช่ไหม
เนี่ยรอย
แถวบ้านใกล้ๆบ้านเลยพี่ๆเห็นท่อน้ำไหมไม่ไกลนะ
ไปไหนแล้ววะ
ไม่ไหนแล้วไปหาดูดิมาครัวโอ้คนแหละลีกับพวกคนแหละ
อยู่
ลีโล
คิดว่ามันเป็นเด็กแน่ถึงกล้าทำไง
อยู่แหละ
อืม
เห็นเป็นเด็กไง
เฮ้ยไปฝั่งนู้นท่านผู้ชม แต่รอยมันไม่มีเลยนะ
คนแหละเดี๋ยวคนแหละ
น้องมันมุกไปนู่น
คนแหละคนแหละลีอยู่ปะลีก็เลย
อยู่นี้ขึ้นมาเลยว่าไง
น่าจะใช่
น้องบอกว่าอยู่ทางนี้พี่ เฮ้ยได้ยินเสียงคนปะ
อะไรวะ เราแบบเมื่อกี้เดินหาเห็ดไอ้เดินหาเห็ดเจอเอาหน่อไม้เพลินๆเลยใช่ไหม
เนาะได้ยินเสียงคนทุกคน
ใช่
เสียงคนหาหน่อไม้กันแน่เลย
โหกูก็จำไม่ได้แล้วที่ว่าคนไหนอะพี่เพราะคนหาหน่อไม้ก็เยอะ
ใช่ นี่คุณโพกหน้าป่ะเหมือนจะ
ถาม
เออ
โพกหน้าป่ะ
น้องว่าใส่เสื้อสีอะไร
โพงหน้าด้วย
โอ้โหอันตรายกลับเลยไหม ไม่เสี่ยงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พอถ้าเรา
ผมอยากดูไอ้คนที่มาเอาเงินเมื่อกี้ เป็นใคร
ดูใช่เดินดูก่อนไหมเดินดูก่อนไหม
เมื่อกี้เหมือนมันปิดหน้าด้วยแหละ
ปิดหน้าใช่พี่
ไปเดินดูก่อนไหม
ใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนแล้วไง
ใช่เร็วมากเลยว่ามันเมื่อกี้เห็นน้องกำลังโดนแบบว่ามันขึ้นไอ้กดน้องลงอ่ะลงพื้นอ่ะแล้วก็รื้อกระเป๋าน้องอ่ะ
เออ แล้วนี่คือเราเข้าป่าใกล้ๆอยู่เองนะเนี่ยยังไม่ไปไหนไกลเลย
ใช่อันนี้มันลึกเกินเลยใช่อันตรายเนี่ย
ไม่ ว่าจะมาหาหน่อไม้แถวนี้
ได้ยินเสียงคนตะโกนกันอยู่ที่นู่นนะพี่
หาหน่อไม้กันแน่เลย
หาหน่อไม้
และที่บอกอยู่หรอกว่าอย่าปล่อยให้น้องหาแต่เรา
ตรงนี้ก็ลำบากไง ถ้ามันจะแฝงตัวอยู่ตรงนั้นก็ได้ไง
แต่ว่าจำไม่ได้แล้วไงว่าคนไหนอะ
มองไม่เห็นเลยแก มาทีก็วิ่งเพ่นแล้ว
อะไรวะไม่อะไรเนี่ยเหตุแค่นี้ยังเกิดขึ้นอ่ะนะพี่เนาะ
ใช่ใช่เหรอใช่เหรอ
ยายเพิ่งแบบเดี๋ยว
โอ้พ่อหลงเหรอ ถามว่าน้องเจ็บไหมอ๋อก็เจ็บบ้างแต่ว่าไม่มีแผล
อเมอร์ในชนะเหรอ ทำอะไรผมถามว่าเขาทำอะไรน้อง
เออ
ดึงกระเป๋าเหรอ
อเมอร์สิบ้าเหรอ
ดึงเพื่อ
เอาพงเอาเจ้าเนอะ น้องเกะทั้งอยู่อ๋อลากน้องมาทางนี้ลงทางนั้นจะดึกจะเอากระเป๋าแต่ว่ามันไม่มีเงินแค่40 บาทใช่ปะ แล้วจะเอาแค่40 บาทไม่มีถ้ามีมากกว่านั้นก็คงจะเอามากกว่านั้นอ่ะ
ดีไม่เอากระเป๋าไปด้วยกระเป๋านี้น้องรักด้วย
ใช่ เออชอบ
ใส่ตลอดเวลาเลย
ใช่สะพายทุกที่เลย
สีส่งมาให้ป่ะ
ใช่ที่ป้าตู่ส่งมาให้อ่ะ
โอ้
อ๋อ
น้องชอบด้วยได้ยินเสียงคนหา
อะไรเดี๋ยว เดินไปดูกันไหมเผื่อเจอ
มันบอกวิ่งไปฝั่งนี้
คนที่หา
คนที่เอาน้องจับน้องเมื่อกี้
ผมได้ยินเสียงอยู่ฝั่งมันอะไปดูปะ
ไม่พวกหาหน่อไม้อันตรายนะ
ไปดูได้ทุกคน
คนนี้อาจจะ เป็นคนสติไม่ดีหรือว่ายังไง
พวกนี้พวกเล่นยาบอ
ไม่พอ
ไม่รู้
เดี๋ยวหาเงินไปซื้อพวกยาหรืออะไรเงี้ย หรือว่าพวกกินเหล้าเงี้ยอันตรายนะเงี้ยขี้เมาเออ
ไม่แน่ไม่แน่
ใช่ใช่พวกที่เมาอ่ะหนึ่งกาก็30
คนขี้เมา
บาทได้อยู่
ใช่
ไอ้อันนี้ลูกอะไรนะกระท้อนเหรอ
ไปรีบพาออกไปจากป่ากันโอ้ยเจอคนไหมพี่
เมื่อกี้มีคนเดินใช่ไหม
ไปดูที่ไปดู ตอนนี้ถ้าเราออกไปอีกนิดหน่อยก็ออกทาง
เป็นทางเข้าแล้วใช่
เออ ใช่เดี๋ยวไม่ไกลนะแต่ตอนนี้เราคงจะจำได้อีกไหมเนี่ยว่าคนไหนคือคนไหน
ใช่เมื่อกี้มองไม่เห็นเลยโพกหน้าด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ
ไหน
เห็นคนเดินผ่านอยู่แต่พี่เกิดไปโทษมั่วไม่ได้ดิ
ไม่เขาหาเขา
เออ
หน่อไม้ของเขาไงไม่อยากโทษเขานะเขาจะ
นั่นน่ะดิ
มีปัญหากับเรา
เออ
เนี่ย เมื่อกี้บอกมันทิ้งหน่อไม้ไว้เลย
อันนี้หน่อไม้พี่เหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่ของพี่
ใช่เหรอ
โยนทิ้งไว้หรือเปล่า
อ๋อเหยียบดาวมั่ว
ยังไงดี
จะคนเสียงคนเยอะมาก
ใช่
นี่ขนาดมาเพิ่งใกล้ๆอ่ะ
เหมือนเป็นตรงนี้เป็นป่าไผ่ใช่ไหมแล้วหน่อไม้มันเยอะไง
ใช่
เราไม่รู้ว่าคนที่มาอยู่ก็มีหลายหน้าหลายตา
ดีเรายังเข้าป่าไม่ลึกมากยังกล้าตามอะไรอยู่
เราควรพาน้องกลับก่อนไหม
ก็ต้องประมาณนั้นแหละผมว่านะ
มาเดี๋ยวเราพาน้องป้ากลับก่อนนะทุกคน
โอเค นี่นะครับผม กับน้องแล้วก็พี่ๆนะครับได้ออกมาจากป่าแล้วนะนี่นะน้อง เมื่อกี้ หาตัวไม่เจอนะครับไอคนที่ทำน้องเมื่อกี้ไวมากครับ เนี่ยเหงื่อแตกหมดเลย นะซาแม่อะ น้องกลัวมากครับ น้องตกใจเหมือนกัน มาครัวอาจารย์ภาษาเขาเหรอ
พออูลิลู
โล
อืม
คืออะไรรีดาวอยู่ปะรีอยู่ของไทยอ่ะ
คนลิทู
ไม่ละ
อืม
โอ้พี่ๆแล้วดูดิตอนนี้เจอคนเยอะมากข้างล่าง นู่นนะลูกเล็กเล็กแดงนะครับ เยอะมากแล้วก็ไปโทษมั่วไม่ได้แล้วทีนี้ นะเดี๋ยวเขาจะว่าเราเอานะ ว่าคนไหนคือคนไหน นี่นะโหคนแบบมาหากันเยอะมาก เสียงตะโกนนู่นก็มีนู่นก็มีนะครับมีหลายที่มากตอนนี้คือเราไม่รู้เลยครับว่าคนไหนคือคนไหน นี่ครับน้อง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราว่า เราคงไม่ได้หาเห็ดต่อแล้วตอนนี้ต้องกลับไปส่งน้องก่อนละเพราะว่าให้ ทางบ้านผมดูน้องก่อน ถ้าผมมาหาเห็ดเนี่ยผมพาน้องมาแบบนี้รู้สึกว่าอันตรายพอสมควรเลยแหละ นะก็ยังไม่พาน้องไปดีกว่าพาน้องกลับก่อนแล้วก็ค่อยมาหากันอีกทีนึง นะ โอเคครับ บ๊ายบายทุกคนหน่อยก็ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ชมคลิปเราเนี่ยจนจบเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องมาหาเห็ดเองนะแล้วก็จะกลับไปส่งน้องต้นมันกันต่อแล้วนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม